ด่วนข้อมูลเด็ดในมือถือเสี่ยต้นหลังเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่น้องสาวของเสี่ยต้นอายุ 44 ปีเจ้าของธุรกิจสอนนวดแผนไทยเข้าร้องเรียนทนายเดชา หลังสงสัยว่าเสี่ยต้นพี่ชายที่เสียชีวิตเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาอาจถูกฆาตกรรมโดยก่อนการเสียชีวิตปริศนาโดยเสี่ยต้นนั้นเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์ถูกคนร้ายลอบยิง พื้นที่สน.วังทองหลาง เมื่อ 8 เมษายนแต่รอดมาได้ก่อนไปเสียชีวิตอย่างปริศนาขณะนอนหลับที่บ้านพักในจังหวัดมหาสารคามขณะที่ พระพ่อเสี่ยต้นเผยว่า เมียเสี่ยต้นขอไม่ให้ส่งศพไปชันสูตรพลิกศพการตายกลัวเจอสารเร่งกล้ามเนื้อ เกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายงานจากพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผบชน.เปิดเผยว่าตำรวจได้มีการเรียกสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะพยานไปแล้วจำนวน 15 ปาก โดยแบ่งเป็นผู้ใกล้ชิดจำนวน 8 ปากและพยานเกี่ยวข้องจำนวน 7 ปาก โดยการสอบปากคำทั้งหมด ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีสำหรับคดีพยายามฆ่าในพื้นที่สน.วังทองหลางจากการไล่กล้องวงจรปิดพบว่าผู้ลงมือก่อเหตุมีเพียง2คนส่วนผู้ชี้เป้าและผู้จ้างวานตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลว่าบุคคลใดมีการติดต่อแจ้งหรือไปพบเจอผู้ก่อเหตุในเวลาก่อนหรือหลังเกิดเหตุหรือไม่ เพื่อหาพยานหลักฐานรวบรวมในการออกหมายจับต่อไป สำหรับการติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองรายขณะนี้ตำรวจได้มีการไล่เรียงกล้องวงจรปิดทั้งก่อนวันเกิดเหตุจนกระทั่งเส้นทางหลบหนี จนถึงที่สุดเพื่อนำตัวคนร้ายมาสอบสวนดำเนินคดี รายงานข่าวแจ้งว่ากรณีมีการนำเสนอข่าวเรื่องยาไซยาไนด์นั้น ทางตำรวจทราบข้อมูลแล้วอยู่ในระหว่างการขยายผลซึ่งพบว่าโทรศัพท์ของผู้ตายในช่วง 18 เมษายนมีการค้นหายาไซยาไนด์ซึ่งเป็นการค้นหาภายหลังจากผู้ตายเสียชีวิตแล้วอย่างไรก็ตาม ต้องตรวจสอบว่าภายหลังจากผู้ตายเสียชีวิตโทรศัพท์ของผู้ตายใครเป็นผู้ถือครองและมูลเหตุจูงใจในการค้นหายาไซยาไนด์คืออะไรซึ่งอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปความคืบหน้าคล้ายคดี X จักริด ทนายเดชาคาดสัปดาห์หน้ามีข่าวดีเรื่องออกหมายจับคดีเสี่ยต้น จากกรณีการเสียชีวิตของนายพิชิตกฤษจินดาหรือเสี่ยต้นเจ้าของธุรกิจสอนสปาและนวดแผนไทย เหตุเกิดเมื่อ 16 เมษายนที่ผ่านมาหลังกลับไปหาหนังมดภรรยาที่บ้านในจังหวัดมหาสารคามกระทั่งนางสาว ณัฐปภัสร์ หรือเจน้องสาวของเสี่ยต้นเข้าปรึกษาเพื่อขอความช่วยเหลือกับทนายเดชาเนื่องจากสงสัยการตายมีเงื่อนงำเพราะสภาพศพนั้นดำคล้ำผิดปกติเหมือนถูกวางยาพิษจึงได้เดินหน้าร้องขอให้ตำรวจนั้นรื้อฟื้นคดีการเสียชีวิตของพี่ชายและขอให้เร่งหาตัวคนร้ายที่ขับขี่จักรยานยนต์ตามประกบยิงรถตู้ของพี่ชาย เหตุเกิดในพื้นที่รับผิดชอบสน.วังทองหลางเมื่อ 8 เมษายนที่ผ่านมา เมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่สน.วังทองหลางทนายเดชากิติวิทยานันท์พร้อมด้วยพระวสันต์กฤษจินดาพร้อมนางประภาพินกฤษจินดาพ่อแม่ของเสี่ยต้นและนางสาวณัฐปภัสร์ หรือเจน้องสาวเสี่ยต้นได้เดินทางเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในคดี โดยทนายเดชากล่าวว่าวันนี้พาครอบครัวมาติดตามความคืบหน้าของคดีและชี้เป้าพร้อมนำพยานหลักฐานมาเบิกความเกี่ยวกับข้อเท็จจริงในคดีให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ทั้งประเด็นการจ้างวานและคนยิงส่วนภาพของคนผู้ก่อเหตุ ตำรวจมีข้อมูลอยู่แล้วและชัดเจนพอสมควรแต่จะต้องนำมาเชื่อมโยงคนจ้างวานและแรงจูงใจต่างๆให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีข่าวดีในเรื่องของหมายจับคนร้าย ที่เบื้องต้นนั้นคาดว่ามีมากกว่า 3 คนร่วมกันกระทำผิดส่วนประเด็นสาเหตุหลักๆส่วนตัวเชื่อว่าเป็นปัญหาครอบครัวอยู่ระหว่างการสืบสวนว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง ยอมรับว่าคดีนี้มีความคล้ายกับคดีลอบสังหาร X จักริด อดีตนักแม่นปืนทีมชาติไทยเมื่อปี 2556 แต่มีบางสิ่งที่ต้องสอบเพิ่มเติมไม่เหมือนกันทั้งหมด ส่วนคดีการเสียชีวิตที่มหาสารคามทางชุดสืบสวนวันนี้ก็เดินทางมาด้วยและทราบว่าได้ดำเนินการไปเยอะแล้วทั้งการสอบพยานในคดีเช่นใครเป็นคนซื้อสุราใครกินรวมถึงสอบปากคำสัปเหร่อ โดยตำรวจยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าให้น้ำหนักในเรื่องอะไร ต้องนำข้อมูลของทั้งสองฝั่งทั้งสองพื้นที่มาประกอบกันเช่น ผลการชันสูตรกระดูกที่ยังรอผลจากนิติเวช พร้อมย้ำว่าคดีนี้ ในส่วนของผู้ต้องสงสัยตำรวจมีอยู่แล้ว แต่ต้องหาพยานหลักฐานเชื่อมโยง ว่าเกี่ยวข้องอย่างไร ส่วนที่สังคมนั้นตั้งประเด็นเรื่องของเงินประกันนั้นก็มีความเป็นไปได้แต่ต้องสืบให้ชัดเจนเรื่องนี้ส่วนตัวมองว่าไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานความคืบหน้าของคดีเสี่ยต้น เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุนายพิชิตกฤษจินดาหรือเสี่ยต้นอายุ 44 ปี CEO เจ้าของธุรกิจสอนนวดแผนไทยขายอุปกรณ์นวดแผนไทยอุปกรณ์สปาเตียงนวดและตู้อบสมุนไพรเสียชีวิตอย่างปริศนาแต่คดีนั้นยังไม่คืบหน้าและญาติพบข้อพิรุธที่น่าสงสัยหลายจุด น้องสาวของผู้เสียชีวิตจึงร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากทนายเดชากิติวิทยานันท์โดยเล่าให้ฟังว่านายพิชิตมีภรรยาและลูก3คนซึ่งช่วงต้นเดือนภรรยาได้พาลูกๆกลับบ้านที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม เธอเล่าว่าประมาณ1สัปดาห์ก่อนเสียชีวิตนายพิชิตไปดื่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพตามลำพังซึ่งผิดสังเกตโดยเขาบอกว่าไปดูอะไรบางอย่างจากนั้นระหว่างเดินทางกลับนายพิชิตถูกคนร้าย2คนขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบยิงแต่ไม่โดนกระสุนจึงรอดมาได้ เหตุการณ์เกิดในท้องที่สน.วังทองหลาง ต่อมา 14 เมษายนภรรยาของนายพิชิตโทรศัพท์มาบอกให้ไปหาที่จังหวัดมหาสารคามนายพิชิตจึงเดินทางไปด้วยเครื่องบินไปยังจังหวัดมหาสารคามเมื่อ 15 เมษายนโดยมีญาติๆมาส่งที่สนามบินและเดินทางไปถึงช่วง 2-3 ทุ่ม ผ่านไปได้เพียงคืนเดียว เช้าวันที่ 16 เมษายนเวลาประมาณ 6 นาฬิกาญาติได้รับแจ้งข่าวว่านายพิชิตเสียชีวิตแล้ว น้องสาวผู้เสียชีวิตเล่าว่าสภาพศพของนายพิชิตแปลกประหลาดโดยสภาพศพเป็นสีดำบริเวณใบหน้าเขียวคล้ำ มือหงิกงอน้ำตาไหลเป็นเลือด โดยแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยที่ไม่ชัดเจนนอกจากนี้ยังพบว่านายพิชิตทำประกันชีวิตไว้สูงถึง 16 ล้านบาท โดยมีชื่อของภรรยาเป็นผู้รับผลประโยชน์ แต่หลังเกิดเหตุทางฝ่ายภรรยาได้ประกอบพิธีทางศาสนาและฌาปนกิจศพในวันที่ 19 เมษายนหรือ 3 วันหลังเกิดเหตุ ซึ่งตนมองว่าเร็วเกินไปประกอบกับข้อพิรุธต่างๆข้างต้น จึงตั้งข้อสงสัยว่าการเสียชีวิตของพี่ชายมีเงื่อนงำและอาจเป็นการฆาตกรรมอย่างไรก็ตามผู้ใหญ่บ้านโพงามตำบลดงเมืองอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามบอกว่าหลังได้รับแจ้งการเสียชีวิตของนายพิชิตได้เรียกตำรวจและแพทย์มาและชันสูตรพลิกศพพบว่าเส้นเลือดในสมองแตกและได้รับอนุญาตให้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วังทองหลางกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตรวจสอบว่าคดีลอบยิงในพื้นที่สน.วังทองหลางและการเสียชีวิตของนายพิชิตที่จังหวัดมหาสารคามมีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่โดยจะตามล่าตัวมือยิง2คนที่ก่อเหตุให้ได้เสียก่อน